안녕 สวัสดีค่ะ และ EP นี้ก็จะเป็นการ reaction MV เพลง Shine ของน้องๆวง DRIPPIN ซึ่งน้องๆได้ปล่อย MV เพลงนี้มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วคือ น่าจะเป็นเดือนได้แล้วเนาะแต่เราก็ยังไม่ได้ดู ก็เลยคิดว่าจะมาดูพร้อมกันกับทุกๆคน คือช่วงที่ออกมาใหม่ๆเราก็มีภารกิจนู่นนี่นั่นที่แบบทำให้ไม่ได้ดูต้องเก็บกั้นมาดูจนถึงทุกวันนี้ <laughs> แล้วเราก็เห็นหน้าเห็นคือเห็นรูปเห็นอะไรมาเยอะมาก แล้วเราก็แบบต้องแบบขอเก็บไว้ก่อน ต้องกั้นไว้ก่อน ยังไงเราก็ไปดู MV เพลง Shine พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ 1 2 3โอ้ยชุดเหมือนแบบลูกเสือเลยอะ
어제 돌아보면 crazy 어떻게 지나온 건지 이 순간 우리 함께 하게 된 기적이 또 내 일이 온다 해 도 여 전히 Yeah,
โอ้ ยเขาเป็นคนน่ารักมากค่ะ
여기 stay hey 변치 않을 same love 두근거려 푸른 맘에 작은 파도 옮겨 퍼져나가 끝 없는 작은 행복
น่ารักอะ
우리 good times 너와 good vibes 설레이는 날이야 We're gonna dance, we're gonna dance, we're gonna dance 눈을 맞추며 Yeah, we gonna shine, we're gonna shine, we're gonna shine 언제까지나 Yeah, 이런 노을 눈이 부신 햇살 부서 지는 따스한 이 기분
คือน่ารักกันทุกคนเลยอ่ะ
하루 종일 생각해도 질리지도 않아 설레이는 날이야 Yeah, 우리 비추는 sunshine 아름다워 먹구름도 비바람도 없잖아 내 미소를 잡아봐 아무 걱정하지 마
มีตั้งแคมป์ คือพอ
내
ผมสีนี้คือ
will shine forever
เข้ากับน้องดีจริงๆ
잠시만 눈을 감고 네 마음을 열어봐
โอ้ยฉัน
널 속 숨겨둔 약속 찾아낼 수 있을걸 Yeah, 쏟아지는 starlight 그 속에서 하나 둘 다 으듯 은하수고 너 노래를 찾았어 다시 또 불러볼게 우 리들 의 story We're gonna dance, we're gonna dance, we're gonna dance 눈을 맞 추며
พยอบ โหน้องอเล็ก ดีมาก คือแบบ MV น่ารักแล้วแบบ
Yeah, we gonna shine, we gonna shine, we gonna shine 언제까지나 Yeah, 늦은 저녁 은은하게 달빛 부서지 는 황홀한 이 기 분 밤새도록 생각해도 질리지 도 않 아 설레이는 밤이야 Yeah, 우리 비추는 moonlight 아름다워 구름도 비바람도 없잖아 내 미소 을 잡아봐.
น้องๆก็คือดีแบบดี มากจริงๆ โอ้ ย น่ารักอ่ะ
아무 걱정하지 마. 'Cause we know that our moon will shine forever. Oh no, for you. It's gonna be alright for you. Together. Let's go. Yeah, 우릴 비추 는 sunshine 아 름 다
คือต้นไม้ เหมือนต้นไม้เดียวกับอันนี้มาคอเจียเลย
워. 먹 구름도 비바람도 없잖아. 내 미소를 잡아봐. 아무 걱정하지 마. 'Cause we know that our sun will shine forever.
น่ารักกันทุกคนเลย หลังจากที่ดู MV เพลง Shine จบไปคือต้องเท้าความก่อนว่าแค่เห็นปกคลิปอะ ปกคลิปก็มีความน่ารักแล้ว คือเป็นรูปน้องดงยุน ที่แบบกำลังส่องกล้อง แล้วแบบ costume เหมือนชุด ลูกเสืออะ แล้วทีนี้พอดูใน MV คือแบบโอ๊ยทำไมแบบมีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลยอะ ทุกคนน่ารักมาก น้องทุกคนน่ารักมากแล้วแบบ เนื้อเพลงก็น่ารักอะเหมือน คือเนื้อเพลงอันนี้ ถ้าแบบตามที่เราคิดน่าจะเป็นการ เดินทางของ DRIPPIN หรือเปล่า อันนี้แบบถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าเราไม่เก่งเรื่องการวิเคราะห์ MV ใดๆทั้งสิ้น อันนี้แบบพูดตามที่เห็นใน MV เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้ว คือ มันมีความน่ารักแบบแต่ละฉากคือแบบดีมากเลยอะยิ่งฉากที่แบบส่องกล้องดู แล้วแบบมีคำว่า DRIPPIN นี่คือแบบโอ้น่ารักแบบ แล้ว sound ดนตรีก็คือแบบดี ฟังง่ายๆสบายๆเนาะสมกับเป็นเพลงที่เราพูด ว่ามีแต่คำว่าน่ารักน่ารักอะแล้วสีผมของแต่ละคนก็คือ ใน MV เนี้ยขอพูดแบบในนี้นะ น้องอเล็ก ดีมากมินซอก็คือสีผม เข้ากับ น้องมากเลยอะ แต่โดยรวมคือชอบหมดทุกคน โดยเฉพาะน้องชา น้องชาแบบมาทันทีก็คือแบบโอ๊ย ดีจริงเลย ยังไงก็ขอฝากเพลง Shine ของน้องๆวง DRIPPIN ด้วยนะคะ เข้าไปดู MV เพลงนี้ได้ที่ช่อง YouTube Official ของอุลิมเนาะ แล้วถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สำหรับนี้บ๊ายบายค่ะ อันยอง